สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League 2021 กันนะ วันนี้มาชม Big Match เกมนี้กันนะ เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Manchester United นะ วันนี้เปิดรัง Old Trafford นะ ต้อนรับการมาเยือนของ Tottenham Hotspur กันนะ เดี๋ยวมาดูเกมนี้นะว่าจะจบลงอย่างไรนะ ก็เป็นศึกที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะมาพบเจอกันนะ แต่แข่งกันใน PP Premier League ของเรานะ ซึ่งเราก็เป็นลีกที่รวบรวม 20 ทีมแกร่งนะมาแข่งกันเป็นลีกนะมาติดตามกันไปจนจบฤดูกาลกันเลยฮะว่าจะเป็นทีมใดที่จะคว้าแชมป์ของเราไปนะ และต้องมี 4 ทีมนะที่ต้องตกชั้นไปนะ ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ 4 สำหรับเกมนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันสักหน่อยฮะของทั้งคู่ว่า 3 วีคที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างก็ Manchester United ต้องบอกถือว่าผลงานใช้ได้ยอดเยี่ยมแล้วอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนตอนนี้มี 6 คะแนนนะ ส่วน Tottenham Hotspur ก็ไม่ค่อยดีแล้วอยู่ในโซนตกชั้นนะ อยู่อันดับ 18 นะอยู่ในโซนแดงเลยฮะมีอยู่ 2 คะแนนนะแต่ก็ต้องบอกว่าเพิ่งแข่งไป 3 วีคนะแต้ม ไม่ห่างกันเท่าไหร่อันดับ อาจจะดูต่างกันนะ แต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงอันดับในตารางคะแนนอย่างแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ต้องมาดูนะว่า จะเป็นอย่างไรฮะ ก็ได้เห็น รายชื่อรายนามของผู้เล่นทั้งสองฝากฝั่งปรากฏกันไปให้เห็นแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะว่าฝ่ายไหนจะทำผลงานได้ดีกว่ากันนะ ผู้เล่นทั้งคู่ก็เตรียมพร้อม ใกล้ที่จะเริ่มต้นแข่งขันกันแล้วฮะนี่ก็เป็นแฮร์รี่เคนนะจากฝากฝั่ง Tottenham Hotspur พร้อมที่จะมาล่าตะข่าย ฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนนะส่วนฝั่งนี้นำหน้ามาโดยแองโทนีมาเซียล เกมเริ่มต้นทันทีฮะ Manchester United เริ่มต้นเขี่ยเปิดเกมกันไปก่อนแล้วจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอ บอลเริ่มต้นที่บูโน่ไปที่แรชฟอร์ดฮะ แรชฟอร์ดข้ามมากลางที่ป็อกบา ป็อกบาเล่นกับบรูโน่เฟอร์นันด์ไปที่มาเซียล มาเซียลลากไปฮะกระโดดข้ามสวยไปฝักซ้ายแรชฟอร์ดเติมมาเข้ามุม แรชฟอร์ด กลับไปก่อนที่เตเลส เตเลสเลี้ยงมายังคงครองบอลไว้ก่อนนะเอาลูกนี้ทำเสียบอลง่ายๆนะเตเลสและสเปอร์สได้บอล มาโดเกอร์ตี้ โดตี้ไปที่เบล โดตี้ครองบอลไว้ก่อนกระโดดข้ามเอาให้เบล เติมยิงมาเลี้ยงมาเบลกระชากลากมาเองเบลล็อกเข้ามาแต่ว่ายังคงได้ทุ่มมาจังหวะนี้ Tottenham Hotspur ทุ่มมาที่ฮอยเบิร์กฮะ เบิร์กกระโดดข้ามมาซนมินรออยู่ในกรอบเขตโทษแต่ว่าบอลถูกเคลียร์น่าจะออกหลังได้เตะมุมมาทางฝั่ง Tottenham Hotspur ฮะ เป็นทุ่มนะขออภัย ซนมินทุ่มมา ชิงกับโลเซลโซ โลเซลโซ เลี้ยงมาจะหันหน้ามาทางประตูแต่ว่าโอ้เสียบอลให้ Manchester United จะได้โต้กลับไปฮะแองโทนีมาเซียลเล่นมาที่ แรชฟอร์ด ถึงบรูโน่เฟอร์นันด์สแล้วก็ยาวมาให้มาเซียลด้านหน้ามาเซียลลุยมาให้เตเลสก่อน เตเลสกระชากเลี้ยงไปล็อกเข้ามาในกรอบเขตโทษเตเลสตอกส้นสวยไปที่ แรชฟอร์ดนะเอาแรชฟอร์ดเลี้ยงมาในกรอบเขตโทษลูกนี้ปะทะกับฮอยเบิร์กแต่ส่งมาถึงป็อกบาได้ ป็อกบาจิ้มมาที่กรีนวูด ให้มาเซียลแมนยูพาบอลมาในกรอบเขตโทษแต่ว่าก็โดนสเปอร์ฉกได้และยาวมาจะโต้กลับไว้ทันทีเคนเล่นกับโลเซลโซ โซไปถึงเคน เคนไปต่อเนื่อง เคนเลี้ยงไปเองทางริมเส้นขวากระชากเข้ามุมไปแล้วแฮร์รี่เคน เคนล็อกกลับมาพยายามจะเปิดกลับไปที่โดเฮอร์ตี้เล่นกับเบล เสียบอลนะให้ Manchester United เอาบอลกลับไปครอบครองฮะบ็อกบากระโดดข้ามสวยมาที่บรูโน่แตะนิ่มๆให้มาติช มาเซียลได้มาให้กรีนวูด
Bruno Fernandes might be able to produce from this position.
ข้ามสวยมาลูกนี้ถึงแรชฟอร์ดเก็บได้ด้วยแรชฟอร์ดได้มา แรชฟอร์ดมาที่มาติชพยายามจะเข้ากรอบเขตโทษแต่ว่าก็ เสียบอลไปฮะ
Winks. Kane.
ข้ามมาลูกนี้โลเซลโซ ตั้งเอาแล้วได้บอลมาด้วยแล้วลูกนี้จะไหลโหไหลไม่ดีฮะไม่มี ผู้เล่นหลุดมาด้านหน้า
Matic. Bruno Fernandes has it. Anthony Martial. Greenwood. Pogba. Decent position this for United to find themselves in.
ลูกนี้ข้ามสวยมาที่ วันวิซาก้าครับให้กรีนวูด
Wan-Bissaka. They stopped them just when they looked menacing.
โซนมินได้มาตอนนี้ โซนกลับไปที่ เลกิลอน
Son.
โซนไปที่วิงส์
Harry Winks now. Eric Dier.
วิงส์มาที่ เคน
Now Harry Kane.
บอลยังอยู่ตรงกลางสนามสเปอร์พยายาม
Harry Kane.
ทำเกมขึ้นไปฮะ
And Højbjerg with it.
ฮอยเบิร์ก ลูกนี้ข้ามมาให้เบลแต่ว่าโดน ดักได้และ
Couldn't keep it.
Manchester United จะโต้กลับไปบรูโน่เฟอร์นันด์สไปที่
Marcus Rashford.
แรชฟอร์ด เตเลสเลี้ยงมาหมุน ไปที่มาซิยาล
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
ลาสฟอร์ด เก็บมา เตเลสพยายามจะ ส่งว่าโดนโดเฮอร์ตี้แย่งไปได้หน้าตาเฉยแล้วก็เอาบอลมาครอบครองสเปอร์จะโต้กลับไปฮอยเบิร์กไหลมาให้
Really getting stuck in. Højbjerg. Lo Celso.
โลเซลโซ ทิมไปที่เบล
Bale.
เบลเลี้ยงมาตอกส้นมาสวยที่โดเฮอร์ตี้กลับมาก่อนที่ฮอย
Matt Doherty.
เบิร์ก
Højbjerg with it.
มากลางที่วิงส์นะ วิงส์เลี้ยงมา วิงส์ยังคงกระชากมาเองจะส่งนี่ติดบล็อกบาร์แล้วเป็นบอลมาถึงเท้าของกรีนวูดคืนบล็อกบาร์ไป วิกตอร์ลินเดเลฟไปที่มาติช
Lindelof. Well, Derek, there's nothing between these two teams in terms of possession.
เต เลส ข้ามสวยไปที่ แรชฟอร์ดนะ
Can someone take control of this game?
เปอร์เซ็นต์ครองบอลก็ขึ้น มาให้เห็นกันนะ
Take a few more risks?
Manchester United ครอบครองไว้ได้
Hopefully we'll see a goal soon.
52% นะส่วนทางฝั่ง Tottenham Hotspur จัดไป 48% นะลูกนี้ทะลุมายิงไปตรงนี้โหแต่ว่า
Very alert defending to put us
ยอริส
and offside just as he was ready to pounce.
ใช้ขาเซฟ เลยฮะ แต่ว่าน่าจะมีธงยกขึ้นมา เป็นล้ำหน้าแบ็คของเมสันกรีนวูด
Reguilon.
เป็นบอลของ Manchester United นะตอนนี้
Setting off perhaps a little bit too much here.
ก็ แทบเรียกได้ว่าครองบอลพอๆกันเลยฮะคู่ นี้
Alex Telles has it.
แต่ว่ายังคงไร้สกอร์ยังทำอะไรใดๆกัน
Bruno Fernandes.
ยังไม่ได้ฮะ แต่ว่า Manchester United ลุยมาจังหวะนี้บรูโน่ ยังคงเลี้ยงบังครองบอลไว้เองกลับมาที่มาติชบรูโน่ ไปได้ดีอารมณ์นี้จะส่งทะลุแต่ติดบล็อกแล้วก็ไปเข้าทางของท็อตแนมฮะ
Reguilon.
เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกกันแล้วนะเกมนี้ Manchester United ปะทะ Tottenham Hotspur ยังคง 0-0 นะเกมนี้กับการแข่งขัน PP Premier League
Lo Celso.
2021 นะเป็นเกมวีคที่ 4 แล้วฮะ
And Højbjerg with it.
บอลอยู่ที่ฮอยเบิร์กฮะ
How can they make something happen?
เบิร์กข้ามสวยไปที่โดเฮอร์ตี้เติมมาทางขวา
Doherty.
โดเฮอร์ตี้เลี้ยงไว้ก่อน
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
ก็กรรมการเป่าจบเกมไปแล้วในครึ่งเวลาแรกฮะ ก็ ต้องพักไว้ก่อนเพียงเท่านี้คู่นี้ยังคงเสมอกันอยู่ที่ 0-0 นะเดี๋ยวไปพักครึ่งกันสักครู่ก่อนนะเดี๋ยวมาชมเกมมันกันต่อแน่นอนครับ เอาเรามาลุยกันต่อกับครึ่งเวลาหลังของเกมนี้ Manchester United ปะทะ Tottenham Hotspur การแข่งขัน PP Premierleague 2021 นะเกมวีคที่ 4 แล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันอีกสักรอบมาสำหรับผู้ชมที่มากันภายหลังนะก็ตอนนี้ Manchester United อยู่อันดับ 5 นะมี 6 คะแนนส่วน Tottenham Hotspur รั้งอยู่ที่อันดับ 18 นะมี 2 คะแนนเก็บไว้อะ ก็เกมนี้สำคัญแน่นอนนะสำหรับแต้มที่จะได้ไปมาดูนะว่าฝ่ายไหนจะเก็บแต้มสำคัญออกไปจากสนามแห่งนี้ได้นะ ตอนนี้บอลเริ่มต้นมาที่สเปอร์แฮร์รี่เคนเก็บได้แฮร์รี่เคนไหลให้โลเซลโซมาถึงซนเฮืองมินโอ้โหแต่ว่ายิงลูกนี้จะยัดเสาแรกแต่เดกา ไปบังเสารับไว้ได้ก่อนนะและจะโต้กลับไปแล้ว Manchester United นะเตเลสได้มา เตเลสไหลให้บรูโน่ บรูโน่ทิมให้แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดไปถึงมาเซียล มาเซียลลุยมา สวยไขว้มาให้แรชฟอร์ดก็ไขว้อีกทีให้เตเลส เลสก็ชากมาทางริมเส้นซ้ายให้แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดโอ้โหลูกนี้โดนอันเดอร์เรลทำได้ดีฮะแย่งบอลมาได้และสเปอร์เอาบอลมาครอบครอง ลูกนี้ทำมากันสวยสุดท้ายได้เคนได้บอลมาถึงซนนึงมิน ซนลูกนี้จะถึงเคนแต่ว่าโดนดักไว้ได้แล้ว Man United ก็เอาบอลมาครองกันต่อโต้กลับมากันบ้างฮะบรูโน่มาที่ มาเซียล มาเซียลลุยมา มาเซียลกลับไปก่อนที่มาติช ให้บรูโน่จะยิงลูกนี้โอ้แต่ว่าติดบล็อกและสเปอร์โอ้ลูกนี้เกี่ยวสวยโรเซลโซอ้าวลูกนี้โล่งๆแล้วโรเซลโซวิ่งลุยมาคนเดียวโรเซลโซยังไงปะทะกับลินเดเลิฟโอ้แต่ว่าไม่ผ่านลินเดเลิฟอะ แล้วก็ Manchester United ก็เลยฉวยโอกาสโต้สวนกลับมาไวทันทีฮะ มาติชไปที่บรูโน่ข้ามมาสวยเอาที่แรชฟอร์ดพักอกเก็บสวยเกี่ยวบอลลงมาแล้วก็โยนกลับไปก่อนที่มาติชตั้งให้บรูโน่ มาเซียลเก็บมา เซียลลุยไปให้บรูโน่ลูกนี้บังไว้ก่อน มาที่แรชฟอร์ด เป็นบอลของสเปอร์โอ้ตัวนี้ด้านซ้ายโล่งนะซนเติมมา ซนได้บอลซนลุยไปเอง ซนมาที่เคน ให้โรเซลโซ แฮร์รี่เคนนะ เคนตรงนี้เอาโดนลินเดเลฟจิ้มแย่งได้วันนี้สกัดและป้องกันไว้ได้ดีหลายจังหวะและลินเดเลฟ ตรงนี้เป็นแมนยูลุยมาเอาครับแรชฟอร์ดเข้ามาแล้วในกรอบเขตโทษบังล็อกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดเข้ามาในนี้โหแต่ว่าติดสกัดไว้ได้สเปอร์สแล้วก็ยังคงเป็นลูกทุ่มของ Manchester United นะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหมากในกระดานกันบ้างแล้วของเริ่มต้นที่ฝากฝั่ง Manchester United กันก่อนนะส่งเอดิสันคาวานี่ลงมากันบ้างนะจะเป็น super sub หรือเปล่ามาลุ้นกันนะ บอลที่เตเลสไปที่ มาติชมาติชยังไง บังเอาไหลให้คาวานี่โหลงมาก็ได้ซัดตะบันกันก่อนเลยฮะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแรงขนามือโยริสเท่าไหร่ฮะเซฟไปได้ แต่ยูไนเต็ดได้บอลมาลุยกันต่อเลยฮะ เกมนี้ก็อาจจะอืดๆนะโอกาสยิงกันฝั่งฝ่ายละ1ครั้งเท่านั้นนะ แต่น่าจะเริ่มมากันบ้างแล้วในช่วงครึ่งหลัง ใกล้หมดเวลาแบบนี้ มาติชไปที่ป็อกบา เอาละป็อกบาจะลุยมาให้แรชฟอร์ดลุยเข้ากรอบลูกนี้มาถึงคาวานี่โอ้โหเรียบร้อยฮะคาวานี่ ยิงไปแล้วฮะโอ้โหเป็น super sub จริงๆด้วยฮะคาวานี่1-0แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนแล้วฮะโดย เป็นตัวสำรองที่เพิ่งจะลงมาเองฮะคาวานี่ ยิงให้ แฟนผีแดงณโอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ได้เฮกันลั่นสนามก่อนแล้วลูกนี้ทำมาดีฮะสุดท้าย ล็อกมาแล้วไหลคาวานี่ ยิงเข้าไปเลยฮะไม่ต้องลังเลลีรอใดๆฮะผ่านหน้ายอริส เข้าไปเลยฮะ Manchester United ขึ้นนำไปก่อนเลยฮะ1-0เอดิสันคาวานี่จัดให้แฟนบอลในสนาม ในฐานะทีมเหย้าได้เฮก่อนแล้วนาทีที่ 71นะเอดิสันคาวานี่ฮะ
Well, a dramatic moment near the end, and that might
ก็เวลายังเหลืออีกพอสมควรนะมาลุยกันต่อกับ Tottenham Hotspur ว่าจะไล่ตีตื้นมาได้หรือไม่ฮะ อันเดเร็วมาที่โดเฮอร์ตี้
Harry Kane.
แฮร์รี่เคนข้ามมาจะให้เบล ยังเก็บได้ฮะแฮร์รี่สเปอร์ฮะเอาแต่ว่าตรงนี้โดน Manchester United ดักลุยมามาคัสแรชฟอร์ด ลุยมาเองทางซ้ายมาแล้วฮะแรชฟอร์ดยังไงเขากรอบเขตโทษล็อกกันมาก่อน แรชฟอร์ดจิ้มให้ เตเลสจะเปิดหรือเปล่าเตเลสไหลกลับไปที่มาติชลุยเข้ากลางให้เขานี่มาถึงบูโน่เฟอร์นันด์โหแต่ว่าลูกนี้เซฟไว้ได้ฮะทางฝั่งยอริส เดี๋ยวมาดู ภาพย้อนหลังกันอีกสักครั้งฮะ มาเข้าเท้าบรูโน่เดซัต เกือบจะเป็นโอกาสขึ้นนำ 2-0 เลยฮะของยูไนเต็ดแต่ว่ายังทำไม่ได้ฮะแล้วก็ ยังต้องมาลุ้นเสียกันเตะมุมกันต่อ Manchester United จะเตะมุมเข้ามาโดยบรูโน่เฟอร์นันด์เจ้าเก่าฮะ โอ้แล้วก็ต้องขัดจังหวะกันไว้ก่อนนะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะก็เป็นทางฝั่งแมนยูเปลี่ยนกันอยู่ฝ่ายเดียวนะตอนนี้จนถึงตอนนี้สเปอร์ยังคงยึดมั่นใน แผงเกม ในปัจจุบันตอนนี้ไว้ก่อนเลยฮะ เตะมุมเข้ามา Manchester United ลูกนี้โขกเข้าไปเด้งหนึ่งทีอยู่แต่ว่าข้ามคานไว้ ได้โอกาสมงแม็กโทมิเน่ ได้มงลงพื้นนะ ให้เพิ่มความยากให้ผู้รักษาประตูแต่บอลมันไม่ตรงกรอบข้ามคานไป เดี๋ยวเรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะว่ามีโฉมหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง Manchester United ผลงานยอดเยี่ยมเลยฮะแมตช์ที่แล้วบุกไป เอาชัยชนะมาได้จากยูเวนตุสและ2-0นะส่วน Tottenham Hotspur ผลงานไม่ค่อยดีฮะเล่นในบ้านเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป 1-0 นะโดนเฉือนไป
10 minutes left for play in this match.
คราวนี้มาดูจังหวะนี้ของ Manchester United กำลังจะลุยมาเตเลส เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมแมตช์หน้ากันหน่อยฮะ Manchester United มีเกมหนักรออยู่ฮะ จะบุกไปเยือนเรอัลมาดริดและส่วนสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับดอร์ทมุนด์นะเตรียมติดตามชมกันได้นะกับ PP Premier League ของเราแต่วันนี้มาดูจังหวะของ Manchester United ลุยมาจะได้ประตูอีกหรือเปล่าฮะ
Disappointing pass.
แต่ว่าตรงนี้เป็นบอลของสเปอร์สเปอร์ต้องเร่งแล้วเพราะตอนนี้เข้าสู่ช่วงประมาณ 5 นาทีสุดท้ายของเกมกันแล้วฮะ ยังคงทำอะไรไม่ได้ฮะสำหรับสเปอร์ยังคง เป็น0สกอร์อยู่ฮะ ถ้าจบแบบนี้สเปอร์ก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่ผลงาน กับ 4 วีคที่ผ่านไปสเปอร์ต้องรีบเร่งอย่างน้อยคว้ามาสักแต้มแชร์กับเจ้าบ้านหน่อยก็ยังดีฮะแต่ตรงนี้เลกิลอนลงมา เลกิลอนลูกนี้เลี้ยงมา แล้วจะจิ้มให้อาเบลมายิงลูกนี้โอ้โหชนเสาอะแม่สเปอร์สยังไม่ได้ประตู ตีเสมอโอ้โหเกือบจริงๆอะแต่ว่าแม้จังหวะนี้ Man United จะโต้ลุยมาทันทีจะเอาลูกที่2ตอกฝาลงเลยหรือเปล่าฮะ ลาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็ใส่เพิ่มไป3นาทีสำหรับการทดเจ็บในครึ่งหลังโหแล้วก็เป็นการคอมบอลเข้าว่านี่ยิงนี่โหแต่ว่าข้ามคานไปฮะยังไม่ได้ประตูหนีห่างฮะ แต่เวลาก็น้อยลงมากๆแล้วฮะสำหรับสเปอร์ส โหลูกนี้เฉียดคานไปนิดเดียวฮะคาวานี่เกือบจะเป็น ประตูตอกฝาลงนำห่าง 2-0 นะ แล้วก็โอ้โหแล้วก็ มาเปลี่ยนตัวถ่วงเวลากันเลยฮะในช่วง ท้าย เกมแบบนี้แต่สเปอร์ก็เปลี่ยนเช่นกันนะ ส่งเอ็นดอมเบเล่มาทางฝั่งสเปอร์ส Man United ส่งฟันเดอร์เบกลงมาสเปอร์ต้องเร่งแล้วเวลาหมดแล้วฮะเหลืออีกประมาณ30 วินาทีนะของเกมฮะโหแล้วเขาเสียบอลให้ Man United ด้วยก็คงจะยากแล้วครองบอลไว้ Manchester United โยนยาวขึ้นหน้ามาไม่มีใครออกไปแล้วก็ น่าจะจบเกมแล้วกรรมการเป่าไปแล้วฮะเกมนี้เป็นชัยชนะของเจ้าบ้านอย่าง Manchester United นะเอาชนะ Tottenham Hotspur ไปได้ 1-0 คว้า 3 แต้มสำคัญไปเติมเต็มในตารางคะแนนนะสำหรับแมนยูส่วนสเปอร์สก็ไม่ได้แต้มไปนะสำหรับเกมนี้ก็ติดตามกันไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะกับการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะว่า ฟอร์ม ทีมแกร่ง 20 ทีมแต่ละทีมจะเป็นอย่างไรมาฟาดแข่งกันเป็นลีกก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ประตูนะของคู่นี้ในช่วงท้ายอะสำหรับผมลำลากันไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ